และไม่เพียงเท่านี้นะครับ บริษัทยังมีสุดยอดแผนการตลาด ซึ่งเรียกว่าแผน B นะครับ จะใช้ระบบ Auto Run นะครับ ก็คือสร้างสมาชิกสร้างเครือข่ายให้ท่านเองอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะครับบริษัทเป็นผู้จัดเรียงเองนะครับ จุดประสงค์ของแผนการตลาดนี้นะครับ เพื่อช่วยให้ท่านนะครับที่ชอบลงทุนแล้วไม่ชอบสร้างเครือข่าย หรือว่าไม่ชอบหาผู้มุ่งหวัง ไม่ชอบขยายตลาดเองนะครับ วันนี้ท่านลงทุนจริงๆนะครับ ก็คือซื้อกินซื้อใช้ที่ 300 PV นะครับ ใช้เงินประมาณ 6,000 บาทนะครับต่อเดือนนะครับ ท่านก็จะได้รับสิทธิ์นะครับ เข้าแผน Auto Run นี้ทันทีนะครับ สิทธิ์ในการเข้าแผน Auto Run แผน B นะครับ บริษัทจะจัดเรียงนะครับ ตามลำดับที่สมัครและก็ซื้อกินซื้อใช้ครบ 300 PV นะครับ ท่านมาเป็นอันดับที่ 1 ท่านก็อยู่อันดับที่ 1 นะครับ ท่านมาเป็นอันดับที่ 2 ก็เข้าอันดับที่ 2 เรียงไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้หรือที่ไหนก็ทั่วโลกนะครับ บริษัทก็จะจัดเรียงตามลำดับให้ท่านอัตโนมัติลักษณะนี้นะครับ เห็นได้ว่าถ้าท่านเป็นคนที่1นะครับ ในชั้นที่ 1 ของท่านก็มี 3 คนนะครับ ชั้นที่ 2 ก็จะมีเป็น 9 คนเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับท่านจะรับสิทธิประโยชน์มากมายนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเงินที่จะช่วยให้ท่านนะครับ เกษียณแล้วก็เป็นเงินบำนาญให้ท่านได้จริงๆนะครับ เหมือนเป็นการลงทุนแล้วได้ดอกเบี้ยได้ผลกำไรนะครับ เงินปันผลจริงๆนะครับ มาดูนะครับว่าถ้าท่านลงทุนไปเดือนละ 6,000 บาทนะครับ ท่านจะได้กลับคืนคืออะไรนะครับ ถ้าวันนี้ท่านอยู่ลำดับที่1นะครับ ก็คือมีองค์กรใต้องค์กรของท่านแค่ 3 คนนะครับ ท่านได้ 67 บาท โอเค อาจจะมองดูน้อยนะครับ แต่ถ้า 1 ปีผ่านไปนะครับ สมมุติท่านมาอยู่ที่ชั้นที่ 6 นะครับ ในใต้องค์กรที่บริษัทจัดเรียงให้ท่านนะครับ มี 729 คนนะครับ ท่านมีรายได้ต่อเดือนที่ 55,552 บาทนะครับ ท่านคิดดูนะครับ 1 เดือนท่านมี 55,000 นะครับ 2 เดือนท่านก็มีแสนแล้วนะครับ ในแต่ละเดือนท่านลงทุนที่ 6,000 บาทนะครับ 1 ปีก็ 12 6 72 ก็คือ 72,000 บาทนะครับ ฉะนั้นพอปลายปีมาท่านมี 55,000 นะครับ 2 เดือนก็คืนทุนแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือกำไร เพราะว่าต่อไปจำนวนสมาชิกตรงนี้นะครับ จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นท่านมีแต่กำไรนะครับ และท่านสามารถรับรายได้สูงสุดที่ 4 ล้านบาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งสุดยอดมากๆนะครับ บริษัทเป็นผู้จัดเรียงนะครับ ท่านลองสังเกตดูนะครับ ลำดับนะครับ แค่จำนวนคนหลักพันแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงในการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ คนในองค์กรนะครับ ต้องเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ฉะนั้นนะครับ ท่านลองดูนะครับว่าผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับนะครับ หลังจากลงทุนไปแล้วเนี่ย ท่านจะคุ้มค่าและคืนทุนไวขนาดไหนนะครับ โอเค สุดยอดแผนการตลาดนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าทุกท่าน ที่ชอบลงทุนคงจะชอบแผนนี้นะครับผม และนี่ก็คือรายได้ที่สำคัญและก็จำเป็นมากนะครับสำหรับนักธุรกิจแฟรนไชส์นักธุรกิจเครือข่ายนะครับ เพราะว่าช่วงแรกท่านต้องใช้เงินในการดำเนินการมากนะครับ หรือว่าในระหว่างเดือนนะครับ ท่านต้องมีค่าใช้จ่ายในการสร้างทีมหรือว่าสร้างธุรกิจของท่านนะครับ บริษัทเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับ จึงได้สร้างแผน C ขึ้นมานะครับ แล้วจัดระบบ auto run เพื่อจัดเรียงสมาชิก เพื่อสร้างให้เกิดรายได้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานให้กับท่านนะครับ ซึ่งสุดยอดจริงๆนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าคุณสมบัติของคนที่จะเข้าแผน C เนี่ยต้องทำยังไงนะครับ ดูจากรูปนี้เลยนะครับ สมมุติว่าสีเหลืองนี่คือตัวท่านนะครับ ท่านเพียงนะครับซื้อกินซื้อใช้ส่วนตัวนะครับ200 PV แล้วก็ไปแนะนำนะครับ สร้างเครือข่ายหรือว่าสร้างทีมงานของท่านซ้ายขวาอย่างละ 1 คนนะครับ ทีมงานของท่านนะครับต้องซื้อกินซื้อใช้ 100 PV เท่านี้เองนะครับ ท่านก็จะมีสิทธิ์เข้าแผน C ซึ่งจะมีสิทธิ์นะครับในการรับรายได้อย่างนี้นะครับ ลองดูนะฮะ จะมีสิทธิ์ในการรับรายได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 32,000 บาทนะครับ ต่อรอบนะครับต่อครั้งนะครับ เรามาดูนะครับว่า ในแต่ละครั้งนะครับท่านจะมีรายได้เท่าไหร่นะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างนะครับสำหรับการจ่าย ค่าคอมมิชชั่นหรือว่า จ่ายค่าแผน C นะครับว่าบริษัทมีแผนการจ่ายยังไงนะครับ ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์ยังไงนะครับ สมมุตินะครับว่าท่านมีคุณสมบัติ เข้าแผน C เรียบร้อยนะครับ บริษัทก็จัดเรียงท่านอื่นๆ ที่มีคุณสมบัติเช่นเดียวกับท่านนะครับ มาให้ท่านนะครับในแถวที่ 1 ครบ 6 ท่านทันทีปุ๊บนะครับ ท่านก็จะได้รับเงินทันทีนะครับ300 บาทนะครับ ซึ่งจะโอนให้ท่านในรอบเดือนถัดไปนะครับ และนะครับหลังจากนั้นนะครับ บริษัทก็จัดเรียงให้ท่านอีกนะครับ1แตก 6 ไปเรื่อยๆ ลักษณะนี้นะครับในแถวที่ 2 ท่านก็จะมีจำนวนสมาชิก 36 คนนะครับ บริษัทก็จะ มอบเงินให้ท่าน 4,300 บาทนะครับ ท่านก็จะรับในเดือนถัดไปเช่นเดียวกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ บริษัทก็จัดเรียง6แตก 6 ไปเรื่อยๆ ลักษณะนี้นะครับ ในแถวที่3นะครับ มีจำนวนสมาชิก 216 ท่านนะครับ ท่านจะได้รับเงินอีกนะครับ 28,000 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ซึ่งนะครับ ถ้าบริษัทจัดเรียงได้ตามเงื่อนไขนี้นะครับ แถวที่ 1 ครบ 6 คน แถวที่ 2 ครบ 36 คน แถวที่ 3 นะครับ ครบ 216 คนนะครับ ท่านก็รับสิทธิ์ตามนี้นะครับ การจ่ายเงินก็จ่ายในรอบเดือนถัดไปนะครับ โอเค สมมุติว่าในครั้งแรกรอบแรกนะครับ ท่านได้สิทธิ์ครบทั้ง 3 แถวนะครับ ท่านก็จะได้รับเงินทั้งหมดนะครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ 32,700 บาทนั่นเองนะครับ ต่อรอบต่อครั้งนะครับ หลังจากจบครั้งนี้นะครับ ก็เริ่มเข้ารอบใหม่ก็นับใหม่ไปเรื่อยๆ ลักษณะนี้นะครับ โอเค ซึ่งเป็นแผนที่สุดยอดมากนะครับ ดังนั้นนะครับ ในการจ่ายค่าคอมมิชชั่นนะครับ บริษัทจะมีตารางว่าถ้าท่าน อยู่ใน auto run แล้ว จำนวนเงื่อนไขครบตามนี้เมื่อไหร่เราบริษัทจะจ่ายยังไงนะครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ จะคำนวณให้ท่านอัตโนมัติเลยนะครับ โดยปกติถ้าครบแล้วก็จะได้ในเดือนถัดไปนะครับ ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของรายได้จากการแนะนำหรือ Fast Start Bonus นะครับซึ่งเป็นรายได้ที่ท่านนะครับเป็นเงินเร็วนะครับท่านได้เงินตรงส่วนนี้นะครับ คิดว่านะครับจะเป็นส่วนที่ช่วยสร้างกระแสเงินสดได้ดีอีกส่วนหนึ่งเช่นกันนะครับถ้าท่านขยันนะครับในการสร้างเครือข่ายในการขยายธุรกิจนะครับในการแนะนำคนนะครับท่านก็จะมีค่าคอมมิชชั่นนะครับเปอร์เซ็นต์ในการแนะนำได้มากตามนั่นเองนะครับวันนี้นะครับถ้าท่านสมัครเข้ามานะครับเริ่มต้นที่100 PV นะครับค่าแนะนำท่านก็จะ 5% นะครับถ้าท่าน เข้ามาที่200 PV ก็ 7% นะครับรับ 7% ถ้าท่านเข้ามาที่300 PV นะครับตัวท่านซื้อกินซื้อใช้300 PV ท่านก็รับนะครับ 10% นั่นเองนะครับ แต่ถ้าวันนี้นะครับท่านเริ่มต้นที่ VIP Code เลยนะครับค่าแนะนำของท่านนะครับจะเพิ่มนะครับ สำหรับแนะนำคนที่เป็น VIP Code เหมือนกันนะฮะ 40% ทันทีนะครับ ซึ่งจะทำให้ท่านนะครับ สามารถที่จะสร้างกระแสเงินสดได้เร็วขึ้นนะครับแนะนำ VIP Code 1 คนนะครับท่านจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 2,200 บาทนะครับและคนที่2นะครับท่านก็จะได้ 2,700 บาทนะครับคนที่ 3 3,200 บาทคนที่ 4 ขึ้นไปนะครับ 3,200 บาทนะครับถ้าท่านนะครับยิ่งขยันแนะนำ VIP Code เยอะเท่าไหร่นะครับท่านก็จะมีรายได้เยอะมากตามเท่านั้นเองนะครับโอเค ทำไมต้องเป็น VIP Code นะครับ VIP Code หมายถึงว่าท่านลงทุนแบบผู้ประกอบการนะครับมีแต้ม 1,000 แต้มใช้เงินลงทุนอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทนะครับกำไรขั้นต้นอยู่ที่ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับวันนี้ถ้าท่านซื้อสินค้าไปแล้วนะครับให้ทดลองใช้ด้วยตัวเอง200 PV นะครับถ้าสินค้าไม่ดีนะครับท่านนำมาคืนได้นะครับแล้วก็ขอรับเงินคืนนะครับแล้วก็บอกเลิกสัญญาไม่ต้องทำธุรกิจต่อไปได้เลยนะครับแต่ถ้าวันนี้ทดลองแล้วใช้ได้ดีจริงๆนะครับดีมากๆนะครับท่านจัดเซตนะครับในการทำธุรกิจหรือว่าจำหน่ายได้เลยนะครับว่าชุดนี้เป็นชุดรักษาสิวรักษาฝ้าหรือรักษากระหรือว่าผิวหน้าสดใสนะครับจัดเซตเพื่อจำหน่ายหรือทำธุรกิจต่อได้เลยนะครับ และทำไมนะครับเราต้องสต็อกสินค้านะครับเพราะว่านะครับเมื่อเราไปพบเพื่อนหรือพบผู้มุ่งหวังนะครับถ้าเกิดเขาทักขึ้นมาว่าเราดูดีขึ้นนะครับเราเสนอโอกาสเราแนะนำว่าใช้ตัวนั้นตัวนี้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาอยากทดลองนะครับเราไม่มีสินค้าให้เขาทดลองบอกให้รอก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้นะครับเพื่อนหรือว่าผู้มุ่งหวังของเราก็จะหายอยากนะครับทำให้เราเสียโอกาสทางธุรกิจนะครับแต่ถ้าเกิดวันนี้นะครับเรามีสต็อกสินค้าที่มากพอนะครับจัดเซตให้เขาใช้ได้เลยนะครับถ้าเกิดเขาใช้แล้วเขาใช้ดีจริงๆเขาติดใจนะครับเขาก็เกิด อยากจะทำธุรกิจกับเรานะครับหรือว่าเป็นลูกค้าให้เรานะครับก็จะทำให้เรานะครับสามารถขยายธุรกิจหรือว่าขยายตลาดได้นั่นเองนะครับวันนี้ถ้าโชคดีนะครับเราอาจจะได้ผู้นำคนใหม่ด้วยก็ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับแผนรายได้ก็คือแผนรายได้จากการขึ้นตำแหน่งนะครับตำแหน่งจะมีทั้งหมดนะครับ10ตำแหน่งตั้งแต่บรอนซ์นะครับจนถึง Crown Diamond นะครับ ทุกตำแหน่งนะครับกินใช้เท่ากันนะครับคือ100 PV นะครับทุกตำแหน่งเลยนะฮะ มีขาทำงานนะครับจำนวน Active Leg นะครับก็คือ 3 ขานะครับถ้า Work 3 ขานะครับก็สำเร็จได้ตั้งแต่ตำแหน่งแรกจนถึงตำแหน่ง Crown เลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ค่าบริหารนะครับ มากสุดถึง 12 Generation นะครับมีเงินเดือนประจำตำแหน่งตั้งแต่ Pearl ขึ้นไปนะครับมีโบนัสการเลื่อนตำแหน่งตั้งแต่ Sapphire ขึ้นไปนะครับซึ่งได้รับเยอะมากๆนะครับและนะครับพิเศษนะครับ ตั้งแต่ตำแหน่ง Pearl ขึ้นไปนะครับสามารถที่จะเปิดศูนย์ธุรกิจได้นะครับตัวแทนจำหน่ายได้นะครับท่านก็จะได้รับอีก 5% จากยอดขายนะครับ แต่มีข้อแม้นะครับต้องเป็น Pearl ติดต่อกัน 3 เดือนขึ้นไปนะครับ